สวัสดีค่ะ มาเด้อ กินข้าวกับก้อยบักหอย นี่ค่ะ ก้อยบักหอยเฮ็ดเองนะคะ ทำเองนะคะ หอยก็หอยเฮา เฮาก็ก้อยเองแล้วเฮาก็กินเองนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่ง บักหอยเชอรี่สีทองก็กินแซ่บนะคะ เนี่ย หอยเชอรี่สีทอง หวานกรอบ ฮ้อนค่ะ ผักกับผักเฮาค่ะ ผัดกางจอง เก็บในบ่อบักหอย อันนี้ ดอกกระเจียว ก็เก็บอยู่ข้างๆบ่อบักหอยนะคะ อ่อนๆแซ่บๆ นี่นะคะ มาค่ะพี่นุชมา จะลงมือแล้วนะคะ กินอยู่บ้านสวนค่ะ กินกับบรรยากาศ คนเดียวคนเดียว อืม บรรยากาศตรงบ้านสวนนะคะ กินข้าว กินข้าวไปน้ำขายหอยไปน้ำ มีสมุดเล่มหนึ่งกับปากกาดามหนึ่ง ก็ขายหอยได้ค่ะ เดี๋ยวก็แพ็คกล่องส่งลูกค้าไปน้ำ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ไปน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อแหนแดงค่ะ กินอยู่ข้างริมสระก็ได้ค่ะ บรรยากาศแล้วแต่เราจะสรรสร้างเอานะคะ เราชอบบรรยากาศแบบไหนเราก็จัดสรรหาเอา ไม่ต้องออกนอกบ้านแล้วก็มีบรรยากาศดีๆได้ อืม อืม เฮ็ดเองนะคะ มดแดงก็เอาเรื่องต้นบักม่วง เนี่ย แซ่บ อันนี้เป็นก้อยหอยเชอรี่นะคะ อืม ยามบ่มีแนวกิน ก็จับบักหอยนี่ล่ะมาก้อย ก้อยบักหอยใส่หยังแหน่ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น ใส่พริกสด แล้วก็ หั่นตะไคร้ฝอยๆใส่นำค่ะ จะแซ่บอย่าบอกใคร ยามเราเคี้ยวถูกตอนตะไคร้จะหอมค่ะ อันนี้ผักหอมเปรย์นะคะ ผักหอมเปรย์กินกับ เนี่ย หอยหัวใหญ่ๆค่ะ อืม อืม กรุบกรอบมากเลย อร่อยเลียศอก หุงข้าวนุ่มๆนะคะ ไม่ต้องหุงแฉะ เนี่ย กินข้ามละดอก เวลากินผักอย่าไปกินคำน้อย มันบ่แซ่บ ต้องกินคำใหญ่ๆ เอาผงหอยใส่ อืม อืม ไม่อยากอธิบาย อืม หุงข้าวก็ต้องหุงให้นุ่มนะคะ อย่าหุงให้แฉะ ถ้าข้าวแฉะจะไม่อร่อย ก้อยหอย ก้อยหอยใส่ อืม ต้นหอมค่ะ อืม อร่อยมาก ดอกกระเจียวอ่อนๆ แซ่บจริงๆ อืม นั่งเบิ่งมดเบิ่งแมงค่ะ หัวใหญ่ๆค่ะ อืม อร่อยมาก สวัสดีค่ะแม่น้ำค้าง มาค่ะกินข้าวกับก้อยหอย นี่ค่ะ ใบ ใบผัก ใบผักหอมเป ภาษาลาวภาษาอีสานเขาเอิ้นผักหอมเป ภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง แม่น้ำค้างภาษาไทยผักหอมเปเขาเรียกอะไรฮึ อะไรฮึ ผักหอมเปผักหอมเป อืมตอนนั้นคิดออกอยู่นะ บ้านเฮาก็เอิ้นแต่ผักหอมเปเนาะ อ๋อผักชีฝรั่งเออ อืม อืม ข้าวหยุมกินก็ได้ค่ะ อืม อืม <laughs> ไปก่อนแล้วยั่วเกิน อืม อืม อืมอร่อยมาก อันนี้เราหักกินก้านมันได้นะคะ เนี่ย ทั้งน้ำหูน้ำตาแล้วนะคะ ใส่ตะไคร้ด้วย ใส่พริกด้วยนะคะ <laughs> กรุงเทพเรียกผักผักชีฝรั่ง บ้านหนูเอิ้นว่าผักหอมเป๋ เดี๋ยวตั้ง อืม อร่อยมาก คนอีสานจะมักมักมักดูดมือค่ะ อืมถ้าได้ดูดมือมันจะแซ่บ อืม เนี่ย คนไทยเขาจะเรียกมิ้น แต่คนลาวเอิ้นผักขะแยะ เนี่ย เอาหอย หัวใหญ่ๆ โคราชเรียกเรียกยี่หร่า มันใช่เหรอแม่ ยี่หร่าบ่ เนี่ย สะระแหน่คนไทยเขาเอิ้น แต่คนลาวเอิ้นผักสะแยะ อืม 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 บ้านหนูก็เอิ้นผักขะแยะ ผักแอแยะ อืม แซ่บจริงๆ วิธีกินผักนะคะ เนี่ย กินข้าวน้อยๆ กินกับเยอะๆ อืม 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 อร่อยมาก อืม เราปอกกินให้หมดนะคะ มันจะอ่อนมาก ดอกกระเจียวตัวนี้เรากินเป็นกระเจียวที่กินสดนะคะ กระเจียวหวาน หอมเปรย์เรียกยี่หร่า อ๋อ ผักยี่หร่า เคี้ยวไม่ได้ เผ็ดมากอะค่ะ มันสุดยอดมากเลย ทำเองกินเองก็เผ็ดเองนะคะ แบบ สะใจมาก อืม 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 อิ่มข้าวแล้วค่ะ ยังเหลือกับ เนี่ย กิน กินตอนอันนี้ค่ะ เขาเอ่ยว่าตอนหัวซิงไข่ ซอยหัวซิงไข่ใส่น้ำ แล้วแซ่บอย่าบอกไผ อิ่มข้าวแล้วค่ะ อืม จ้ะแม่ เราอยากกินหอยตอนไหนเราก็ได้กินแม่ แต่ก่อนต้องไปตลาด ไปสั่งแม่ค้าไว้ ให้เอาหอยไว้ให้ ตอนนี้เรามีหอยเป็นของตัวเองแล้ว เราอยากกินตอนไหนก็ได้ เนี่ย หอยเชอรี่สีทองที่ว่าแพงๆ เราก็ได้กิน หนูเอาใส่ไปสิบกว่าตัว อืม เมียงบักหอย เนี่ย ต้นหอมใส่หอมเป๋ใส่ เอาหอยหัวใหญ่ๆ ต้องกินทีละสองหัวนะคะ อืม ไม่ต้องพูดเรื่องความอร่อย อืม อืม พอแล้วค่ะ เดี๋ยวคนอยากนำ บ๊ายบาย